สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิก Alisamagiciantarot นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ประจำปักหลังเดือนพฤษภาคม สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่มีคู่กรณีนะคะ เป็นการอ่านแบบทั่วไปนะคะ general reading ดังนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเท่านั้นค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ ขอช่วยสื่อสารข้อความผ่านไพ่พลังงานด้วยนะคะ ดวงความรักความสัมพันธ์ ชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ในปักหลังเดือนพฤษภาคมค่ะ เป็นอย่างไรบ้าง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สถานการณ์ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะไพ่ช่วยบอกไพ่ช่วยสื่อสารให้ด้วยนะคะขอไพ่พลังงานด้วยนะคะ ดวงความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่มีคู่กรณีชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะอืม ใบแรกนะคะ มากับ ห้า ถ้วยนะคะ Five of Cups ชาวพิจิกในปักนี้นะคะ อาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับผิดหวัง อะไรสักอย่างหนึ่งกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่มีความรู้สึกมากมายภายในจิตใจนะคะ ให้กับใครสักคนหนึ่งของคุณนะคะ แต่เหมือนกับว่าสิ่งเหล่านั้นนะคะ มันเหมือนกับความรู้สึกที่รินน้ำเข้าไปนะคะ แล้วก็ถ้วยมันล้มลงอะค่ะ อืม เป็นความรู้สึกผิดหวังเสียใจนะคะ บางคู่บางคนเองนะคะ ชาวพิจิกมีการคาดหวังแล้วก็มีการทุ่มเทไปกับความรักความสัมพันธ์มากๆเลยนะคะ ไพ่ถ้วยเนี่ยเป็น เป็นเรื่องของการใช้เซนส์และความรู้สึกด้วยนะคะ การใช้เซนส์และความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่คุณอ่ะค่อนข้างที่จะอยากที่จะลงหลักปักฐานด้วยก็เป็นไปได้นะคะ ในบางคู่บางคนเนี่ย เห็นไหมเอ่ย สี่ไม้เท้าเข้ามาด้วยอย่างเงี้ยค่ะบางคู่บางคนนะคะมีการพูดคุยกันกับเรื่องของการวางแผนเรื่องของการแต่งงาน เรื่องของการมั่นหมายนะคะ หรือเรื่องของอนาคตด้วยกันนะคะ บางคนเองนะคะคบกันมานานแล้วนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมันเหมือนจะสุดทางแล้วอ่ะ เหมือนเราเดินมาด้วยกันจูงมือกันมา เหมือนจะสุดทางแล้ว แต่เหมือนกับว่ามันมีอะไรบางอย่างนะคะ ที่เข้ามาทำให้พวกคุณทั้งคู่นะคะ ต้องแบบ ต้องเป็นแบบนี้อ่ะอาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่า เลือกที่จะเดินออกมาจากทางเดินของคุณทั้งคู่ทั้งคู่หรือเปล่าเพื่อ เพื่ออนาคตของเขานะคะเพื่ออนาคตของตนเอง The Magician นะคะหมอมองอย่างนี้นะหมอมองว่ามากับ The Magician นะคะ คนนึงอะค่ะเลือกที่จะเปลี่ยนทิศทาง หรือเป้าหมายในการดำดำรงชีวิตอะค่ะเหมือนว่า direction หรือเป้าหมายของอีกคนนึงอะมันต่างกันแล้วนะคะเมื่อก่อนเนี่ยเรามีเป้าหมายเดียวกันนะคะมีการวางแผนอะไรที่เหมือนกันเป้าหมายเหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้มีคนนึงนะคะในความสัมพันธ์ที่คิดว่ามันแตกต่างกันแล้วอะนะคะ direction เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนนะคะเวลาเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนนะคะ มีการโฟกัสไปกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเรื่องของการงานด้วยเป็นไปได้การเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวกับการทำงานการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ โตขึ้นนะคะ วัยเปลี่ยนนะคะงานเปลี่ยนวัยเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนก็เป็นไปได้นะคะมันก็เลยทำให้แบบว่า คุณเองต้องมานั่งเสียใจอยู่แบบนี้นะคะในบางคนเองนะคะชาวพิจิกบางคนอ่ะ บางคนที่แบบไม่ได้มีคู่นะแต่มีคนคุยนะคะความรักความสัมพันธ์เนี่ยเราโฟกัสไปกับคนที่เราอยากที่จะมอบความรัก ความปรารถนาดีให้กับเขาอะค่ะแต่ว่าเขามองไม่เห็นคุณโฟกัสกับสิ่งเหล่านี้นะคะในขณะที่คุณเองก็มีคนที่ยังรอคอยและพร้อมที่จะมอบความรักให้กับคุณเหมือนสองถ้วยข้างหลังแต่คุณเลือกที่จะหันหลังให้ก็เป็นไปได้นะคะหากคนที่มีคนคุยนะเป็นคนคุยอะประมาณนั้นนะคะ อืมมันไม่ใช่ว่าไพ่ใบนี้อาจจะเป็นคนที่แบบ ไม่มีทางเลือกหรืออะไรนะคะเพียงแต่ว่าเราเลือกที่จะโฟกัสกับ คนที่ไม่ได้ให้ความสนใจกับเราเท่าที่ควรมากกว่านะคะเป็นประมาณนั้นนะ Death นะคะเหมือนกับช่วงนี้มันมีการจบความสัมพันธ์ออกมาเนาะ นะคะเลือกที่จะตัดใจนะคะแล้วก็หยุดความสัมพันธ์เอาไว้นะคะจบความสัมพันธ์เอาไว้ก่อนนะคะ คุณอาจจะดีลกับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกด้วยกันเองก็ได้นะคะหรือชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ คู่ของคุณนะคะคนรักค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความเก่งแล้วก็มีความสามารถเป็นคนที่มีความรอบรู้เป็นคนที่มีของครบนะคะมีความสามารถมากๆเลยนะคะเอ่อบางคนนะคะคนคนนั้นของคุณค่อนข้างที่จะ เอ่อ เป็นคนที่ ทำงานเก่งอะแล้วก็ เก่งในทุกๆเรื่องอาจจะเก่งเกินไปด้วยซ้ำในบางคนนะคะบางคนนะหากไม่ได้เป็นคนที่เก่งมากๆเขาเองก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่โฟกัสไปกับเรื่องของ ตัวเองมากกว่าเรื่องของความรักนึกออกไหมเรื่องของ เอ่อ เขามี ambition เขามีความทะเยอทะยาน มีความกระหายในความสำเร็จในการสร้างตัวตนในการสร้างอาชีพในการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตให้กับครอบครัวของตัวเองเงี้ยค่ะนะคะก็อาจจะเป็นไปได้ที่เขาน่าจะมีการโอนเอียงหรือการถ่ายเทพลังงานความมุ่งหวังอะค่ะไปกับตัวตนของเขามากไปไปกว่าความรักอะค่ะประมาณนั้นนะคะ เอ่อคุณเองอาจจะ มีการพูดคุยมีการเคลียร์กันเนาะอาจจะเป็นความรู้สึกหรือความคิดที่คุณน่ะรู้สึกมานานแล้วนะคะเก็บมันไว้ในใจ เอ่อเก็บมันไว้มามามากมันสะสมอะค่ะจนสุดท้ายมันอาจจะได้ได้ ได้ถึงเวลาที่คุณจะตัดสินนะคะได้แบบเหมือนกับราชินีดาบที่แบบ ถือดาบขึ้นมาแล้วก็พร้อมทิ่มอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ไม่ได้เป็นการไปทิ่มเขานะ มันเหมือนถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วบางคนเองเลือกที่จะจบความสัมพันธ์และเดินออกมานะคะ คู่รักอะค่ะของคุณคนที่คุณดีลอยู่ด้วยนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุลมด้วยนะคะเมถุนตุลกุมนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎมีพิจิกแล้วก็ ชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูค่ะ เรามาส่องความรู้สึกของคนที่อยู่ในส่วนลึกของหัวใจของชาวพิจิกกันค่ะคนคนนั้นของคุณตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างคะ คิงถือถ้วยนะคะ เขาเองน่าจะ มีความรู้สึกรักและชอบอยู่กับใครสักคนหนึ่งในใจของเขานะคะแต่เขาเลือกที่จะข่มความรู้สึกเอาไว้นะคะเลือกที่จะไม่แสดงออกนะคะเลือกที่จะเก็บมันไว้ ซ่อนมันไว้ในส่วนลึกของหัวใจนะคะ Devil นะคะเอ่อเป็นความรักความสัมพันธ์นะคะที่อาจจะมีตัวเลือกด้วยก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็เป็นอะไรนะคะที่เขาไม่สามารถตัดใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในส่วนลึกของหัวใจเขาออกไปได้นะคะ การถูกผูกพันธนาการการถูกยึดติดนะคะกับเรื่องราวเดิมๆความทรงจำเดิมๆเรื่องราวเก่าๆความรู้สึกผูกพันเหมือนเคยผูกพันกันมาตั้งแต่ในอดีตชาตินะคะความรู้สึกเหมือนกับว่า เอ่อฉันคิดว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่สำหรับฉันมากที่สุดนะคะเป็นประมาณนั้นนะคะหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของ สิบแปด บวกนะคะความพึงพอใจในเรื่องของเซ็กส์ความพึงพอใจในเรื่องของร่างกายนะคะรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยค่ะประมาณนั้นนะคะเขามี passion ให้กับคนนี้อะค่ะคนคนนั้นที่อยู่ในส่วนลึกหัวใจของเขาอะค่ะค่อนข้างมากอยู่พอสมควรนะคะแต่เขาไม่แสดงออกอืม ตอนนี้เขาน่าจะมีการผิดหวังเสียใจกับความรักความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามันเติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็มเนาะแปดถ้วยเข้ามานะคะ การมีตัวเลือกนะคะ เขาเองก็มีคนเข้ามาพูดมาคุยนะคะ มีคนเข้ามาสานสัมพันธ์นะ มีคนที่อยากที่จะเข้ามาผูกมิตรผูกมิตรภาพนะคะ อยากจีบอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ อีกกรณีนึงเราสามารถอ่านได้ว่าเขาค่อนข้างที่จะคิดมากนะคะ ตอนนี้ เอ่อมีเรื่องหลายเรื่องนะคะทำให้เขาค่อนข้างที่จะคิดเยอะนะคะ มองว่าหลักๆน่าจะเป็นเรื่องของการเงินก็เป็นไปได้นะคะ การเงินที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้อย่างระมัดระวังและรัดกุมนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ซึ่งมันก็น่าจะ make sense กับสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนาะอืมน่าจะเป็นเรื่องที่ทุกๆคนก็จำเป็นต้องคิดอยู่แล้วนะเนาะเนี่ยเห็นไหมเอ่ยกอดเงินไว้นะคะ กอดเหรียญไว้ หากเป็นในเรื่องของความรักนะคะ หมอเองมองว่าเขาน่าจะอยากกอดความรักความสัมพันธ์ที่มีอยู่อะค่ะ ยังคงไม่อยากให้หายไปไหน แต่มันเป็นอะไรที่ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ยังกอดมันไว้ ข่มมันไว้ในจิตใจแล้วไม่แสดงออกและไม่ take action ใดๆนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ มีเข้ามาเยอะนะคะ แล้วก็ไม่เลือกไม่ถูก แต่ต้องมีใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในใจคนที่เขามี passion นะคะ คนที่เขา ผิดหวัง เห็นถ้วยไหมคะ เขามีถ้วยเขามีตัวเลือกเจ็ดถ้วยแปดถ้วยมีตัวเลือกนะคะ มีคนเข้ามาเลือก มีเลือกเยอะเลย แต่ไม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 ่เลือกนะคะ เลือกที่จะโฟกัสกับคนที่เขามี passion หนึ่งคนที่อยู่ในใจของเขานะคะ คนที่เขาดีลอยู่ด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดลัคนาราศีมังกรนะคะ ชาวธาตุน้ำเข้ามาเยอะนะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็ ชาวธาตุดินนะคะ กันย์พฤษภมังกรค่ะ เรามาดูในฝั่งของคุณกันบ้างนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะ คุณเป็นอย่างไรบ้างคะตอนนี้ แปดเหรียญนะคะ คุณโฟกัสไปกับเรื่องของตัวเองนะคะ เรื่องของการทำงาน การทำงานประจำนะคะ การเรียนหนังสือนะคะ เรื่องของการสร้างรายได้นะคะ เอ่อ เด็กถือไม้เท้าเข้ามา ยังคงมองหาเรื่องที่จะต้องต่อยอดในเรื่องของการสานต่อ การทำงาน การทำธุรกิจ หรือโปรเจกต์ต่างๆนะคะ หากใครเรียนอยู่ก็ต้องคิดต้องวางแผนแหละเนาะ เพื่อที่เราอะแบบหากใครก็ใกล้เรียนจบก็ต้องหาโปรเจกต์หาหัวข้อในการทำเพื่อจะจะจบใช่ไหมอ่า คือมันเป็นเรื่องของการสานต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คุณทำอยู่นะคะ ต้องคิดต้องมีไอเดียเพื่อที่จะเสนอนะคะ เพื่อที่จะทำอะไรก็ได้นะคะ ให้เราแบบ ยังคงอยู่ เช่นนะคะ หากมีตำแหน่งก็เพื่อที่จะให้ตำแหน่งเรายังคงอยู่นะคะ ไม่หลุดไปนะคะ เพื่อสร้างผลงานสร้าง performance นะคะ ให้หัวหน้างานเห็นนะคะ ให้มีชิ้นงานในมือบ้างในปีนี้ประมาณนั้นนะคะ เออค่อนข้างที่จะมีความอึดอัดนะคะ บางคนมีการแบกภาระนะคะ มีภาระนะคะ แบกเยอะ แบกความคาดหวัง แบกงานนะคะ งานเยอะนะคะ ถือทุกๆอย่างไว้ในมือเลยนะคะ สิบไม้เท้านะคะ มันทำให้คุณอึดอัดนะ มันเป็นภาวะของการอึดอัด อึดอัดแบบว่า กลับไม่ได้ไปไม่ถึง ต้องอยู่อย่างเดียว ต้องอยู่ตรงนี้นะคะ ไปไม่ไปไหนก็ไม่ได้ เพราะว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่ ต้องยึดติดเราไว้ ล้อมเราไว้นะคะ อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายก็ได้ เป็นเรื่องของ ค่าใช้จ่ายของครอบครัว เรื่องของสิ่งที่เราจำเป็นต้องรับผิดชอบนะคะ คุณพ่อคุณแม่ เรื่องของหนี้สิน เรื่องของค่าใช้จ่ายที่เราไปใช้โดยแบบมันไม่จำเป็น แต่เราไปใช้เช่นช้อปปิ้งออนไลน์อย่างนี้นะคะ เป็นไปได้นะ ดาบมันคือออนไลน์นะคะ ประมาณนั้นนะ ค่อนข้างที่จะหนักจะเหนื่อยอยู่พอสมควรนะคะ แบกทุกๆอย่างไว้นะคะ ไม่วางนะคะ เพราะมันวางไม่ได้ อยากจะวางอยู่นะ แต่มันวางไม่ได้นะ อืม The High Priestess นะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีการใช้เซนส์และความรู้สึกในการตัดสินใจหรือการกระทำอะไรบางอย่างนะคะ ตอนนี้เหมือนว่าจะค่อนข้างฟังเสียงหัวใจของตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ฟังในสิ่งที่ ตัวเองคิด มากกว่าคนอื่นบอก นึกออกไหม ประมาณนั้นนะคะ แต่มันเป็นการฟังในเซนส์ของเรานะคะ เหมือนเราจะเริ่มใช้เซนส์มากขึ้นนะคะ ว่า เฮ้ย เหตุการณ์นี้เราเคยเจอแล้วมันควรจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เออ เราคิดว่าเป็นแบบนี้ มันจะต้องใช่แน่ๆเลย อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นการที่เราใช้ เอ่อ ใช้สติมากขึ้น แล้วก็เลือกที่จะ มองทั้งข้อดีและข้อเสียของสิ่งที่เราจำเป็นต้องเจอนะคะ มองข้อดีข้อเสียด้านขาวด้านดำนะคะ เราจะทำอะไรเราก็จะมีการคิดไตร่ตรองมากขึ้นนะคะ The High Priestess เอ่อ อาจจะมีอะไรบางอย่างนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือไม่ชัดเจนด้วยก็เป็นไปได้นะคะ ในบางคนเองไปเจอไปเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ สถานะยังไม่มีนะคะ คุยกันไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีการพัฒนาหรือว่าไม่มี วี่แววที่มันจะดีขึ้นน่ะ ประมาณนั้นก็เลยอาจจะทำให้คุณค่อนข้างอึดอัดด้วยก็เป็นไปได้นะคะ หนึ่งในอีกกรณีหนึ่งนะ พลังงานที่เข้ามาเพิ่มนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ เรามาดูพลังงาน outcome กันนะคะ Seven of Wands นะคะ บางคนเองนะคะ ในปักนี้อาจจะมีการสร้างกำแพงขึ้นมานะคะ เพื่อปกป้องตัวเองมากขึ้นนะคะ อาจจะหนักเหนื่อยเนี่ย หนักเหนื่อยนะคะ เครียดกังวลผิดหวังนะคะ ชาวพิจิกปักนี้น่ะ เป็นพลังงานแบบลบๆนิดนึงนะ แต่ว่า เราจะเริ่มแบบสร้างกำแพงขึ้นมาแล้ว เพื่อปกป้องตัวเองแล้วนะคะ Seven of Wands เห็นไหมเอ่ย เนี่ย จะเป็นการแบบ ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ฉันจะไม่ยอมที่จะอยู่กับอะไรแบบนี้ประมาณนั้นนะคะ มัน มัน มันเป็นได้แต่มันเป็นได้ไม่นานหรอกนะ เพราะว่ามันคงจะไม่มีใครสามารถที่จะทนกับความรู้สึกอะไรแบบนี้ได้ไปนานๆนะเนาะ เออ คุณเองก็ค่อนข้างที่จะรู้เท่าทันตัวเองหรือหัวใจตัวเองอยู่แล้วแล้วแล้วล่ะนะตอนนี้ แล้วก็แบบ ตั้งกำแพงขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะต่อสู้นะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหาในสิ่งที่คุณเจอนะคะ ในบางคนมองอีกกรณีนึงนะคะ อาจจะมีการได้บล็อกกันนะคะ เป็นการบล็อกกันปิดกั้นกันทางความรู้สึก หรือเป็นการบล็อกกันทางโซเชียลมีเดียนะคะ ไลน์ Facebook Instagram นะคะ สี่ถ้วยนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาพูดมาคุยกับคุณนะคะ แต่ว่ามันไม่ถูกใจนะ หมอมองอย่างนี้นะคะ มีตัวเลือกนะคะ มีตัวเลือกเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันไม่ถูกใจอ่ะ มันไม่ถูกใจนะคะ ยังโฟกัสกับ อะไรเก่าๆเดิมๆนะคะ คนเดิมๆ ความทรงจำเดิมๆนะคะ เรื่องเดิมๆในอดีตนะคะ เป็นไปได้นะ หมอว่ามันเป็นไปได้ที่คุณอาจจะได้มีการนะคะ ได้เจอได้เจอกับคนที่เคยคุยกันนะคะ แฟนเก่าก็ได้นะคะ หรือว่าคนเก่าๆเขาก็อาจจะ กลับมาวนมาเวียนมาหานะคะเนี่ย เป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย หกถ้วยนะคะ มีเวลานะคะ อยู่กับตัวเองมากขึ้นเนาะ อาจจะมีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นแหละ อยู่กับเพื่อนนะคะ ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนฝูง เพื่อน เอ่อ เพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าเพื่อนบ้านนะคะ ได้ทำกิจกรรมต่างๆ ประมาณนั้นนะคะ เปลี่ยนพลังงาน เปลี่ยนโฟกัสนะคะ บางคนหากมีการบล็อกกันไปแล้วเนี่ยนะ หากมีการบล็อกกันไปก็เลือกที่จะอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ มีเวลาได้ไปแบบ ชิดแชทเมาท์มอยประมาณนี้นะ อืม เก้าดาบนะคะ เก้าดาบก็ค่อนข้างที่จะเครียดอยู่นะ แม้ว่าจะพยายามอยู่ให้ได้ หมอ หมออ่านอย่างนี้นะ หมอว่าคุณอ่ะพยายามที่จะรู้เท่าทันตัวเองแล้วก็อยู่มัน อยู่กับมันให้ได้นะคะ ในช่วงปักนี้อ่ะ อืม ถ้าถามว่าคุณอยู่มัน อยู่ได้ไหมอ่ะ มันก็ มันก็โอเคขึ้นนะคะ อืม ถ้าเราแบบเหมือนคุณอาจจะไปเปลี่ยนพลังงาน โดยไม่ไปโฟกัสกับเรื่องที่ทำให้คุณเสียใจนะคะ โดยการใช้ เวลาในการทำกิจกรรมอื่นๆ งานอดิเรกนะคะ งานที่คุณชื่นชอบ อาจจะนั่งดู Netflix หรือว่าอาจจะ ยังไงดีล่ะ คือไพ่ใบนี้มันเหมือนเป็นไพ่ของการออกสังคมอะค่ะ เอ่อ มีการได้เจอได้เจอเพื่อนฝูง การไปแบบปาร์ตี้สังสรรค์หรืองานเลี้ยง แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงของโควิด สิบเก้า จะทำอย่างนั้นก็คงจะไม่ได้นะคะ มองว่าน่าจะเป็นการหากิจกรรมอะไรบางอย่างนะคะ เข้าคลับก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้เรารู้สึกว่า เออ มัน มันก็โอเคขึ้นนะ ไม่ได้ไปโฟกัสกับพลังงานเดิมๆประมาณนั้นนะคะ เนาะ คนคนนั้นคนที่คุณดิวอยู่ด้วยอะค่ะ เขาน่าจะอยากกลับมาพูดมาคุยกับคุณนะคะ ในปักนี้อะอืม แต่เหมือนกับคุณอะ ไม่ไม่เอาแล้วไม่ฟังแล้วหรือเปล่าคะ เหมือนมีกำแพงแล้วน่ะ หมอว่านะเนี่ย เหมือนแผลมันยังใหม่อยู่มากๆเลยอะค่ะ อืม บางคู่บางคนมันเพิ่งเดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะเนี่ยนะคะ อาจจะออกมาแล้วก็ยังบล็อกกันอยู่นะคะ ยังไม่ได้ปลดล็อกปลดบล็อกกันนะคะนะคะ ถ้าเป็นในทางโซเชียลมีเดียนะ แต่เขาอยากคุยนะคะในปักนี้ลองดูนะคะ เขาน่าจะอยากกลับมาพูดมาคุยนะคะเนี่ยหกถ้วยนะคะ เพราะว่าพลังงานของเขามันยังเป็นราชาถือถ้วยอยู่อะค่ะ แล้วก็มี passion อยู่ด้วยเนี่ยนะคะ อ่ะเรามาถาม Oracle กันนะคะว่า Oracle อยากจะแนะนำอะไรคะ Walk in beauty นะคะ โฟกัสไปกับสิ่งสวยงามนะคะ เดินไปตรงนั้นนะ Your light is shining brightly ชีวิตของคุณนะคะ แสงสว่างของคุณมันกำลังเฉิดฉายแล้วนะคะ คาดหวังนะ แล้วก็จงมีความหวังนะคะว่าให้มันเกิดขึ้นนะ ขอหนึ่งใบนะคะ จาก Lover Oracle ค่ะ Lover Oracle ได้อะไรวันนี้ โอเค ใบนี้สวยไหม Deep in your heart you already know the answer. Do what feels right. อืม Lovers Oracle บอกนะคะว่า ฟังเสียงหัวใจในก้นลึกของหัวใจ คุณรู้คำตอบแล้วแหละ ทำในสิ่งที่คุณ feel right นะคะ ทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่านั่นแหละคือสิ่งที่คุณอยากจะทำนะคะ คุณ feel right ยังไง ทำมันนะคะ ทำตามสิ่งที่หัวใจบอกเลยนะคะ Lover Oracle แนะนำนะคะ ประมาณนี้นะคะ ชาวพิจิกนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ หากใครต้องการดูและปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ สามารถ แอด ไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ รายละเอียดที่ช่อง description ด้านล่างนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอนะคะ ในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอความกรุณากดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะคะ โชคดีนะคะทุกคนไว้เจอกัน อี พี หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ